สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพานะคะ พี่ปันปันจะพามายำขนมจีนนะคะอ่ะมาดูนะคะ เริ่มจากอ่ะเอาขนมจีนจะเอาเท่าไหร่เอากี่หัว กินเท่าไหร่ เอาเท่าที่เราพอกินนะคะอ่ะนะคะ จะกินเท่าไหร่ก็เลือกเอา พี่ปันปันเอากี่หัว แค่นี้เอาอีก อ่ะเสร็จแล้วอ่ะเลือกให้พอใจอ่ะเอาเท่าไหร่กะว่า เรากินคนเดียว โอเคอ่ะเอาเท่านี้ เสร็จแล้วใส่หมูตามที่เราต้องการ
2 ช้อน
อ่ะใส่เยอะๆได้
2
อ่ะ
ช้อน
เสร็จแล้วใส่พริกไหม นิดนึง อ่ะใส่นิดนึง มา เดี๋ยวเอาช้อน
เอาใส่
เดี๋ยวเอาช้อนเล็กให้
ใส่เข้มกัน2 ช้อน
ไม่ต้องใส่เยอะนะคะทุกคนครั้งแรกที่เราทำ
ขนมช้อนค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานลองแล้วพริกไม่เผ็ดเนาะใส่น้ำปลาร้าพิมรี่พายแม่อีพิมพ์นะคะอ่ะโอเค ใส่สัก2 ช้อนไหม เอาช้อนตัวเทมา เพราะว่า ขนมจีนเราน้อย อีกช้อนหนึ่ง ใส่มะนาว
มะนาว
ปิดฝาเดี๋ยวหก
มะนาวหมดเลย
ใส่ มีอีกใส่อีกไหม ชิมก่อนไหม
เปรี้ยวเกิน
กลัวมันเปรี้ยวเกินเนาะ เสร็จแล้วก็คน คนเสร็จก่อนให้ไปล้างมือ ใส่ถั่วไหม แต่ไม่ต้องใส่ต้นหอมผักชีไหม ใส่ถั่วเป็นท็อปปิ้งเป็นผัก เนาะ เอาสัก ถั่วสักฝักหนึ่งก็พอเดี๋ยวลองดูก่อน
หมูเพิ่ม
เอาหมูเพิ่มได้ อันนี้เราไม่ได้กินแทนข้าวเย็นนะคะทุกคนก็กินเล่นๆข้าวเย็นน่าจะเป็นไข่เจียวหมูสับใช่ไหมวันนี้
เอาหัว
<laughs> เพราะเรามีหมูสับ นะคะก็เป็นการฝึกทำอาหาร
หอม หอมสิฮะ
ชิมยัง ใส่ผงวิเศษยัง ใส่ผงวิเศษนิดนึงใส่ถั่วด้วยใส่ผักด้วย ใส่ผงวิเศษนิดนึง
ไม่เอามาทำไม เอาเรื่องต่อ
เสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง
ถั่วอร่อย
อร่อย
เอ้ยแต่ว่าลืม
ก็คนให้เข้ากัน เพราะว่าหมูเราก็หมักไปแล้ว
น้ำปลาล่ะ
ใส่น้ำปลาอีกไหมมันจืดเหรอ น้ำปลานิดนึงเนาะ
แต่ก็
น่าจะเสร็จแล้วแหละไหนดู
แล้ว
พอ
เสร็จแล้ว
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs> มีผักนิดเดียวนะคะโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีก
แล้ว